เมื่อกายวาจาใจของเรา ใส สะอาดบริสุทธิ์ดีแล้ว เหมาะสมที่จะเป็นภาชนะรองรับบุญใหญ่ ต่อจากนี้ไป ให้ทุกคน นั่งพับเพียบ หลับตาประนมมือขึ้นพร้อมๆกัน ใจก็ให้หยุดนิ่งนุ่มๆอยู่ที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ดของเรา และขอเรียนเชิญผู้แทนลูกหลานพระเดชพระคุณหลวงปู่ พระผู้ปราบมาร และคุณยายอาจารย์ คือ กัลยาณมิตรเกษมสุขภมรสถิต และกัลยาณมิตรวิระพงษ์สวนสินพงษ์ นำกล่าวคำถวายผ้าป่าณบัดนี้
วันนี้เป็นวันทอดผ้าป่าสมทบกฐิน ครั้งที่หนึ่ง ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ของวัดพระธรรมกาย เพื่อเป็นค่าใช้จ่าย ในการดำเนินงานด้านต่างๆของวัดพระธรรมกาย ซึ่งมีจุดมุ่งหมาย ที่จะนำคำสอน ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ไปสู่ชาวโลก ทั้งในและต่างประเทศ ข้าพเจ้า ลูกหลานพระเดชพระคุณหลวงปู่ พระผู้ปราบมาร และคุณยายมหารัตนอุบาสิกา จันทร์ขนนกยูง ทั้งในและต่างประเทศ ได้พร้อมใจกัน น้อมนำผ้าบังสุกุลจีวร พร้อมทั้งบริวาร มาร่วมทอดผ้าป่าสามัคคี เพื่อบำรุงวัดพระธรรมกาย และเป็นการบูชาธรรม พระมงคลเทพมุนี สดจันทสโร พระผู้ปราบมาร ซึ่งท่านเป็นผู้มีพระคุณอันยิ่งใหญ่ ไม่มีประมาณ ที่ได้เมตตาชี้แนะหนทางสวรรค์ และพระนิพพาน ทำให้สามารถ ดำเนินชีวิตได้ถูกต้องและปลอดภัย มีเป้าหมายไปสู่ที่สุดแห่งธรรม ข้าพเจ้า พร้อมทั้งผู้มีบุญ ทั้งภายในและต่างประเทศทั่วโลก มีมหาปิติเป็นอย่างยิ่ง ที่ได้ทุ่มเทหัวใจสร้างบารมี อย่างเอาชีวิตเป็นเดิมพัน และในโอกาสอันเป็นมหามงคลนี้ ขอเรียนเชิญ ลูกหลานพระเดชพระคุณหลวงปู่ และคุณยายอาจารย์ ได้พร้อมใจกัน กล่าวคำถวายผ้าป่า แด่คณะสงฆ์ ตามข้าพเจ้าโดยพร้อมเพรียงกัน
หันธรรมยังพุทธสาภะคะวะโต ปุพพาคณมการัง กะโรมาเซ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
อิมานิมยังพันเต
อิมานิมะยังพันเต
ปังสุกูระจีวรานิ
ปังสุกูละจีวรานิ
สปะริวารานิ
สะปะริวารานิ
ภิกขุสังฆัสสะ
ภิกขุสังฆัสสะ
โอโณชยามะ
โอโนชยามะ
สาธุโนพันเต
สาธุโนพันเต
ภิกขุสังโฆ
ภิกขุสังโฆ
อิมานิ
อิมานิ
ปังสุกูละจีวรานิ
ปังสุกูละจีวรานิ
สปะริวารานิ
สะปะริวารานิ
ปฏิคันหาตุ
ปฏิคันหาตุ
อัมหากัง
อัมหากัง
ทีฆรตัง
ทีฆรตัง
หิตายะ
หิตายะ
สุขายะ
สุขายะ
นิพพานายะจะ
นิพพานายะจะ
ข้าแต่พระภิกษุสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าแต่พระภิกษุสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอน้อมถวาย
ขอน้อมถวาย
ผ้าบังสุกุลจีวร
ผ้าบังสุกุลจีวร
พร้อมด้วยบริวารทั้งหลายเหล่านี้
พร้อมด้วยบริวารทั้งหลายเหล่านี้
แด่พระภิกษุสงฆ์
แด่พระภิกษุสงฆ์
ขอพระภิกษุสงฆ์
ขอพระภิกษุสงฆ์
จงรับ
จงรับ
ผ้าบังสุกุลจีวร
ผ้าบังสุกุลจีวร
พร้อมด้วยบริวารทั้งหลายเหล่านี้
พร้อมด้วยบริวารทั้งหลายเหล่านี้
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
เพื่อประโยชน์
เพื่อประโยชน์
เพื่อความสุข
เพื่อความสุข
เพื่อมรรคผลนิพพาน
เพื่อมรรคผลนิพพาน
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ตลอดกาลนานเทอญ
ตลอดกาลนานเทอญ
สาธุ
อีกสักครู่ คณะสงฆ์จะได้แปรแถวไปยังแท่นผ้าป่า เพื่อพิจารณาผ้าป่า เรียนเชิญผู้มีบุญทุกท่าน พนมมือขึ้น และตั้งจิตอนุโมทนา ยอดกัลยาณมิตรผู้รักการสร้างบุญกุศลทุกท่านครับ เมื่อขณะสมัยแห่งการสร้างบุญใหญ่ กำลังบังเกิดขึ้น บุคคลผู้มีดวงปัญญา ย่อมคว้าโอกาสการสร้างบุญนั้นไว้ แล้วทุ่มเททำอย่างสุดกำลัง เพื่อก่อเกิดเป็นเสบียงบุญอันไพศาล ที่จะหล่อเลี้ยงชีวิต ในสังสารวัฏ ไปตลอดกาลยาวนาน ดังเรื่องราวของหญิงทาส แห่งนครพาราณสี ผู้มีดวงปัญญา สมัยหนึ่ง เป็นช่วงเวลาใกล้เข้าพรรษา ได้มีพระปัจเจกพุทธเจ้าห้าร้อยรูป เหาะจากภูเขาคันธมาศ เพื่อมาจำพรรษาที่ป่าอิสิปตนะ ใกล้กับกรุงพาราณสี พระปัจเจกพุทธเจ้าทั้งห้าร้อยรูปนั้น ได้เข้าไปบิณฑบาต เพื่อขอเสนาสนะ ที่ต้องใช้จำพรรษา ที่บ้านของเศรษฐีคนหนึ่ง แต่ทว่า เศรษฐีนั้น ไม่ได้ใส่ใจ ในพระปัจเจกพุทธเจ้าเลยแม้แต่น้อย เขาปฏิเสธบุญใหญ่อย่างน่าเสียดาย พระปัจเจกพุทธเจ้าทั้งห้าร้อยรูป จึงต้องออกนอกเมืองไป พร้อมกับบาตรเปล่า ขณะนั้นเอง ได้มีหญิงทาสคนหนึ่ง เดินผ่านเข้ามาพบ เมื่อได้ทราบเรื่องที่เกิดขึ้นกับพระปัจเจกพุทธเจ้าแล้ว นางไม่อาจนิ่งดูดาย ได้เข้ามากราบปวารณา ขออาสาที่จะเป็นเจ้าภาพถวายภัตตาหารและเสนาสนะแด่พระปัจเจกพุทธเจ้าทั้งห้าร้อยรูป แม้จะมีทรัพย์น้อย แต่หัวใจที่ยิ่งใหญ่สุดขนา นางทาสใช้ดวงปัญญา นำข่าวบุญไปแจ้งแก่หญิงทาสคนอื่นอีกห้าร้อยคน โดยใช้ปิยวาจากล่าวเชิญชวน จนเหล่าทาสทั้งหมดและครอบครัวทาสอีกห้าร้อยครอบครัว ยินดีที่จะร่วมสร้างบุญใหญ่ แล้วร่วมกัน สร้างเสนาสนะห้าร้อยหลัง และคอยอุปถากดูแลถวายภัตตาหารและปัจจัยสี่ แด่พระปัจเจกพุทธเจ้าทั้งห้าร้อยรูปตลอดทั้งไตรมาสจนกระทั่งออกพรรษา ด้วยอำนาจแห่งบุญนี้ ทำให้เหล่าทาสทุกคน ไม่รู้จักทุกขติเลย ได้บังเกิดเฉพาะมนุษยโลกและเทวโลก กระทั่งมาถึงภพชาติสุดท้าย ตรงกับพุทธกาลแห่งพระสัมมาสัมพุทธเจ้าของเรา หญิงทาสห้าร้อยนั้น ได้มาเกิดเป็นเจ้าหญิงในราชตระกูลศากยะแห่งกรุงกบิลพัส ต่อมาได้ออกบวชเป็นภิกษุณีและได้บรรลุธรรมเป็นพระอรหันตเถรีทั้งหมดห้าร้อยรูป ส่วนหญิงทาสผู้เป็นต้นบุญใหญ่ในครั้งนั้นได้มาบังเกิดเป็นพระมเหสีของพระเจ้าสุทโธทนะมหาราช มีพระนามว่า มหาประชาบดีโคตมี หรือพระนานางของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า และได้ออกบวชเป็นพระมหาเถรีรูปแรก ในพระพุทธศาสนา ทั้งยังได้บรรลุอรหัตผลอันเลิศ และได้รับฐานะอันเลิศกว่าภิกษุณีทั้งปวง ในด้านผู้รู้ราตรีนาน
อิทังวัฏถัง สัสสามิกัง ปังสุกุระจีวรัง ไมหังปาปุนาติ ผ้าปังสุกุลจีวร อันมีเจ้าของนี้ จงสำเร็จประโยชน์ แก่ข้าพเจ้า ในการบัดนี้
สาธุ
นางทาสผู้มีปัญญา ได้ทำ หน้าที่ยอดผู้นำบุญเป็นต้นบุญใหญ่ ชวนมหาชนมาอุปถากพระปัจเจกพุทธเจ้า อำนาจบุญนั้น จึงทำให้เข้าถึงฐานะอันเลิศ เหนือสตรีทั้งแผ่นดิน ครั้นเมื่อออกบวช ก็ได้บรรลุอรหัตผล ดำรงในตำแหน่งอันเลิศ เหนือภิกษุณีทั้งหลายฉันใด ขอพลานิสงส์จากการทำหน้าที่ยอดกัลยาณมิตร ชวนชนทั้งหลาย ให้มาทอดผ้าป่าธรรมชัยในครั้งนี้ จงส่งผลดลบันดาล ให้ยอดนักสร้างบารมีทุกท่าน มีดวงปัญญาที่สว่างไสว ได้เข้าถึงฐานะอันเลิศ ด้วยมนุษยสมบัติ ทิพยสมบัติ และนิพพานสมบัติ พรั่งพร้อมด้วยโลกิยทรัพย์และอริยทรัพย์ตลอดไป ไม่มีวันตกต่ำอับจน ขออำนาจแห่งบุญจากการทอดผ้าป่า ด้วยความศรัทธาในครั้งนี้ จงเป็นพลวะปัจจัย ให้ลูกหลานคุณยายทุกคน สุขสมหวังดังใจปรารถนา ถึงพร้อมด้วยลาภยศสรรเสริญสุขมรรคผลนิพพาน ให้เข้าถึงพระรัตนตรัยภายใน มีพระธรรมกายสถิตมั่นณศูนย์กลางกาย ไม่มีวันเสื่อมสลาย และได้ตามติดติดตามมหาปูชนียาจารย์สร้างบารมีรุดหน้าเรื่อยไป ไม่พัดจากกันไปไหน ตราบกระทั่ง ถึงที่สุดแห่งธรรม เทอญ
สาธุ